ศูนย์การเรียนรู้หม้อห้อม บ้านป้าเหงี่ยม จังหวัดแพร่ ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมจากห้อม ที่ลวดลายไม่เหมือนใคร ใส่สบาย ผ้านุ่ม มีเทคนิคการทำลายที่แตกต่าง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เป็นเครื่องแต่งกายประจำถิ่นของชาวทุ่งโฮ้ง สามารถสวมใส่ได้ทั้งหญิงและชาย การทำหม้อห้อมนับว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาช้านานของจังหวัดแพร่ คำว่าหม้อห้อม เป็นคำพื้นเมืองของภาคเหนือ มาจากการรวมคำสองคำ คือคำว่าหม้อและคำว่าห้อม ห้อมคือพืชล้มลุกชนิดหนึ่งที่ใช้ใบและกิ่งมาหมักในหม้อ ตามกรรมวิธีแล้วนำมาย้อมผ้าดิบ ให้เป็นสีน้ำเงินหรือสีกรมท่า จึงเรียกกันว่าผ้าหม้อห้อม ผ้าของที่นี่มีการออกแบบที่แตกต่างกันไป ใช้ผลิตภัณฑ์ย้อมสีจากธรรมชาติ หลากหลายดีไซน์ ทั้งเสื้อคลุมยาวมัดย้อม เสื้อค้างคาวมัดย้อม หมวกมัดย้อม เสื้อมัดย้อมเพ้นลาย เสื้อเชิ้ตมัดย้อม ผ้าถุงเพ้นลายย้อมห้อม ถุงผ้ามัดย้อมเพ้นลาย ผ้าฝ้ายเมืองเพ้นมือย้อมห้อม ต่างหูแฮนด์เมดผ้าฝ้ายทอ พินเข็มกลัด กระเป๋าผ้าหม้อห้อมพิมพ์ลาย และอีกมากมาย จะซื้อไว้ใช้เองก็ได้หรือซื้อเป็นของฝากก็น่ารักถูกใจ พร้อมจัดส่งตรงถึงมือทั่วประเทศ นอกจากลูกค้าสั่งซื้อในไทยแล้ว ยังมีผู้สนใจสั่งซื้อไปยังต่างประเทศอีกด้วย ถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่ทำให้ท่านได้สัมผัสภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างแท้จริง ศูนย์การเรียนรู้หม้อห้อม บ้านป้าเหงี่ยม ผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมจากห้อมที่ลวดลายไม่เหมือนใคร